สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องสุริยันคนมักม่วนครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งพ่อพันธุ์ แมงดาครับแมงดา นี่ครับไข่แมงดาครับ นี่ครับ ไข่แมงดากำลังเป็นอันนั้นเลยครับนี่ ครับแต่ว่ากับบ่ฮู้นำเพิ่นหรอกครับนี่ครับ ผู้เฮ็ดครับสาวแคป ครับผมคนสวยครับของเฮาครับบ้านโนนดินแดงครับ ครับผู้ใดอยากมา ซื้อมาหากะ มา หาเพิ่นได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่ครับนี่ นี่ครับไข่แมงดาครับ นี่ครับ นี่ครับโตแมงดาครับนี่ครับเพิ่นเฮ็ดเป็น ถ้วยจังซี่ล่ะครับนี่ตัวแมงดาโดยไทยเบิ่งครับนี่ครับลูกแมงดา นี่ครับนี่ครับ แน่นอนครับนี่ นี่ครับ นี่ครับก็รับเป็นโตครับ ถ้วยหนึ่งใส่จักตัวครับเนี่ย
หนึ่งโตจ้ะ
อ๋อถ้วยละหนึ่งตัวแม่นบ่ครับ
เพราะว่าคันใส่หลายโตมันกินกันเอง
อ๋อมันกินกันเอง แต่ว่าช่วงใหญ่มานี่เราไปลงจั่งใดบ่คือจั่งใด
ต้องเอาไว้ในเนี่ย15มื้อ15มื้อก่อนจั่งปล่อยลงอ่างใหญ่
อ๋อ15มื้อ
แม่น
จะค่อย
ต้องท่าเบิ่งก่อนว่ามันสิใหญ่บ่
ไข่ใหญ่เราปล่อยลงอ่างใหญ่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ครับนี่ครับตัวแมงดา กำลังโตน้อยๆเลยครับนี่ เบิ่งครับ แต่ว่า พูดถึงนี่ เราหามาธรรมชาติคือซื้อเพาะพันธุ์มาครับเนี่ย
ซื้อเอ้ย ไปนาได้เห็นค่ะได้ลองมาเพาะเบิ่ง
อ๋อครับ
ว่ามันสิใหญ่บ่
ครับเป็นอีหลีเนาะครับเนาะ
เห็น จ้ะ
แบบว่าค่าไข่ออกมันสิลงน้ำแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ เราก็เอามาเสียบไว้จั่งซี้ล่ะ
บัดนี้เรา อ๋อบัดนี้เราโตน้อยๆ ตัวน้อยๆมันมาใส่โหลแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะแยกออกจั่งซี้
ครับ นี่ครับ นี่ไข่ครับ แต่ว่ามันบ่ออกมันก็สิลงน้ำครับบัดนี้
มันก็สิออกมาพูอุพิวิออกมานำจั่งซี้
อ๋อครับ นี่ครับเบิ่ง แมงดาครับ บัดนี้ออกแล้วเราก็มาใส่โหลครับใส่โหลให้มันใหญ่บัดนี้ครับ
แยกออกเลี้ยงโตต่อโต
ครับ โตต่อโตครับบัดนี้ นี่ครับสูตร ของสาวแคปบ้านโนนดินแดงครับ เดี๋ยวตัวใหญ่เดี๋ยวผมสิ ลงเฟซให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งดอกครับ ครับคอยติดตามครับ ท่านผู้ชมครับ เอาครับสู้ต่อไปครับ
จ้ะ
เอายกมือยกมือ ครับผมสวัสดีครับ